สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่าพามากิน ส้มตำกุ้งสด คือกินไปได้แล้วแบบ5 นาที6 นาที มีโทรศัพท์มา ก็เลยตัด สาวย่าเลยต้องมากินใหม่ ก่อนกินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาค่ะมากินส้มตำกุ้งสดกัน คือแบบอารมณ์เสีย <laughs> คือกินแบบ5-6 นาทีไปแล้วเข้าใจไหมคะ แล้วก็มีแบบโทรศัพท์เข้าอะไรเงี้ย โทรศัพท์เข้ามันก็ตัดเลยคะ ดีที่ว่ายังกิน5-6 นาที ดีที่ว่าไม่ได้กินจนอิ่ม บางครั้งนะกินจนอิ่มไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะลาพี่ลาน้องเอาโทรศัพท์เข้ามา โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เริ่มกินกันใหม่เลยค่ะ มาค่ะ เพราะก่อน หน้านั้นก็ ก็ลืมบอกอีกว่าส้มตำใส่ขิงนะคะ ช่วงนี้ต้องขิงต้องอะไรแล้วล่ะ กำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะ อ๋อเรื่องดูแลตัวเอง ผักก็อยู่ข้างๆค่ะ เรื่องดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าเห็นเขา พูดว่าให้ เตรียม ข้าวสารอาหารแห้งไว้ให้ครบแบบ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์อะไรประมาณนี้แหละ เห็นข่าวนะ ผ่านไปนั่นเหนียวไม่ต้องมอง แต่สาวย่าก็อยู่คนเดียวก็โอเค กุ้งหมึกในตู้เย็นก็มี โอ้ยดูขิงเนี่ย กุ้งหมึกไก่ ปลาในตู้เย็นได้ แล้วก็อาหารแห้งก็ ปลากระป๋องมี พอได้มาม่าวุ้นเส้นอะไรก็โอเคอยู่ค่ะ แต่คงจะไปซื้อข้าวเพิ่ม อยู่คนเดียวมันก็ สบายไปอีกอย่างค่ะ คำว่าโอะเลย แต่พออยู่บ้านเนี้ย มันจะเป็นอย่างหนึ่งค่ะ คือ มันเหมือนหิวตลอดเวลา พอเราดู YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็หิวละ อันนี้ครั้งที่3แล้วนะที่กิน เมื่อเช้า อุ่นข้าวเหนียว อุ่นข้าวเหนียวเสร็จจะทำงานบ้านไงคะ หิวสั่นซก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  แล้ว แต่ก็เอา ขี้เหล็กออกมาละ ขี้เหล็กก็ยังไม่ละลาย แต่หิวทำไงล่ะ เปิดปลากระป๋องจ้า กินข้าวเหนียว อู้แซ่บคัก แซ่บอะไรขนาดนั้น ลืมบอกส้มตำ ตำใส่เคยด้วยนะคะใส่เคย ทำงานบ้านไปงานบ้านมา พูดแล้วเหลือข้าวเหนียวอยู่ ทำงานบ้านเหมือนกันงานบ้านมาอีก รู้ไหมคะ หิวค่ะ หิว หิวอีก แล้วทำไงล่ะ ก็อุ่นแกงขี้เหล็กเลยสิคะ อุ่นแกงขี้เหล็กอีกกินอีก เราก็ชอบ น้ำปลาร้าที่ใช้ของแม่เหรียญเด้อ ไม่โฆษณาเลยแต่แซ่บ แซ่บจริง หรือเราเป็นคนกินอะไรก็อร่อยปะ เพราะเราทำเองไง จะไปติใครล่ะถ้าไม่อร่อย ใช่ปะ ก็ต้องกิน แต่อร่อยจริงอร่อยจริง กุ้งก็ยังสดดึงดังดึงดังอยู่ ถ้ากินแบบนี้นะ สมมตินะ สมมติเฉยๆ ถ้าเตรียมไว้ 2 อาทิตย์อย่างเงี้ย แต่ถ้ากินแบบนี้ 8 มื้อก็สิฮอดอยู่อะ หัวกุ้งก็ลวก แกะบ่ได้อีเนาะ แกะบ่ได้สิสะออน งาบหมดเลยละ หมดพอดีข้าวเหนียว โอ้ ท้ายๆ คือแข็งใช่ปะ หมดพอดี ลองผักแพวเบิ่ง โอ้ เผ็ดเนาะ มะเขือเทศ จริงๆ เป็นคนไม่ได้ชอบกินมะเขือเทศนะ กินเล่นแบบนั้นน่ะโอเค แต่ถ้าใส่ตำบักหุ่งนี่หั่น บ่ค่อยกิน แต่ตำบักหุ่งนี่ก็ถ้าขาดมะเขือเทศไปบ่นัวเด้อ ถ้าได้มะเขือเทศลูกเล็กๆ อะเนาะ โอ้ ยิ่งแจ่ม ขิง โอ้ย แซ่บหลาย โอ้ย ข้าวเหนียวจาน ที่มันย้อยเพราะว่ามันแข็ง มันปั้นบ่ได้ อื้อหือ ค่อยแซ่บเลยเจ้า มาจากกุ้ง คนอื่นเขากินแค่ ห้ามือ ตัวเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนิ้ว เหลือนิ้วก้อยอะ กับนิ้วนาง มือ ดูน้ำดิ น้ำปลาร้าฉ่ำๆเลยจ้ะ นี่หยังอะ หัวปลีบ่ โอ้ย กุ้งสดอะดีเจ้าเอ้ย หวานแท้ มา คำโอ โอเคนะคะ คลิปนี้สาวย่าก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าว่าสาวย่าจะพาไปกินอะไร อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์อะไร everything jingle bell นะคะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ว่าสาวย่าจะพาไปกินอะไรนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย